รถยนต์ Mercedes-Benz GLE ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในรถยนต์ SUV หรูหราระดับพรีเมียมที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี โดยเฉพาะในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Mercedes ได้ยกระดับความล้ำสมัยทั้งภายนอกและภายในเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่มองหาความหรูหราผสมผสานกับสมรรถนะที่ทรงพลังและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน รูปลักษณ์ภายนอกของ GLE ปี สองพันยี่สิบห้า มีความโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูโดดเด่นพร้อมโลโก้ขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance ที่ปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม เส้นสายตัวรถที่ชัดเจนและสปอร์ตมากขึ้น รวมถึงล้ออัลลอยลายใหม่ที่มีให้เลือกหลากหลายขนาด ตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วทำให้ GLE ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ GLE สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยหรูหราและใช้งานได้อย่างสะดวกสบายโดยวัสดุตกแต่งภายในเป็นหนังคุณภาพสูง แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ หนึ่ง จอสำหรับมาตรวัดดิจิทัล และอีกจอสำหรับระบบ Infotainment ที่รองรับ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงสัมผัสหรือท่าทางมาพร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของผู้ขับขี่ได้ อีกทั้งยังมีระบบแสดงผลแบบ Augmented Reality สำหรับการนำทางเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการขับขี่ในเมืองหรือทางไกล ในด้านสมรรถนะ GLE สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินดีเซลและปลั๊กอินไฮบริดรุ่นที่ได้รับความนิยมในหลายตลาด คือ GLE สามร้อยห้าสิบ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี ที อาร์ โอ เอ็น ไอ ซี และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยให้รถมีความนุ่มนวลในการขับขี่ และสามารถปรับสภาพการขับตามพื้นผิวถนนได้อย่างแม่นยำ ระบบความปลอดภัยใน GLE สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบชุด เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ขับในทุกสถานการณ์ การขับขี่ของ GLE ให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความนุ่มนวลตามแบบฉบับของ Mercedes ด้วยระบบกันสะเทือนแบบถุงลม เอ ไอ อาร์ เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่สามารถปรับระดับความสูงได้ตามลักษณะของเส้นทางหรือความต้องการของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Off-Road และ Individual สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV หรูหราที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัย Mercedes-Benz GLE สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม และหากคุณต้องการติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ รวมถึงสเปคและฟีเจอร์ของรถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษที่เราจะนำเสนอในอนาคต